Dragon Soul คลิปนี้ครับ มีอัปเดตใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาด้วยนะ ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาบ้างนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ทางเว็บไซต์ของ Dragon Soul นะครับ มาดู Notepad ในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน แปด สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรที่ถูกเพิ่มเข้ามาบ้าง อย่างแรกเลยนะครับผมจะเป็นการปรับเปลี่ยนด่าน story ของ Jungle Island นะครับผมให้ได้ Dragon Ball แล้วก็ Shelter Soul นั่นก็คือ Dragon Soul นั่นเองนะครับผมทำให้เราได้ สอง อย่างนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะ แล้วก็จะมีการ remap ของ Jungle Island ปรับปรุง map ให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้น และก็ในส่วนสำคัญนะครับผมนั่นก็คือ สิบห้า Dragon Soul ที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็จะมีระดับเซนไคห้าดาวนะครับผมระดับ Legendary สี่ ดาว ระดับ Epic สาม ดาว ระดับ Rare สอง ดาว ระดับ Uncommon หนึ่ง ดาวนะครับผมมาดูกันที่ระดับเซนไคมีอยู่ สอง แบบนะครับผมก็จะเป็นท่าไม่ใช่ท่าดิเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นอ่อร่างใหม่นะครับผมที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็จะมีทั้งหมดเอ่อสองร่างมาดูกันที่ร่างแรกครับ จะเป็นร่างของเทพทำลายล้างนะ ซึ่งบวก stat อะไรไม่รู้เยอะมากทุกคนหยุดแล้วก็ไปดูกันเอาเอง คือวิธีการที่เราจะได้ร่างของเทพทำลายล้างเนี่ยก็จะมีการขอพรจากเทพเจ้ามังกรนะครับผม rate ในการออกจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หายากมากๆ แล้วก็ จี พี Spin ครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ได้ยากโคตรโคตรเลย ก็หาได้จากสองทางนี้เท่านั้นนะครับผม แล้วก็เจ้าร่างนี้จะมีท่าโจมตีมาให้เราทั้งหมด สาม ท่าด้วยนะครับผมมาดูกันที่ท่าแรกนะ อาจจะเป็นท่านี้เลย เนี่ยระเบิดพลังลงพื้นนะครับผม ท่าต่อมาจะเป็นการปล่อยพลัง วู้จะมีทั้งหมด สอง step นะครับผม ท่านี้ปล่อยเป็นพลังรั่วๆ แล้วก็คลื่นใหญ่ๆ อีกหนึ่งคลื่นนะ แล้วก็ท่าที่สามครับ ไม่มีให้ดูนะ โอ้ มันมีสี่ท่าทุกคน แล้วก็ท่าที่สี่ไม่มีให้ดูเหมือนเดิม ต่อมานะครับผมจะเป็นอีกหนึ่งร่างนะ ร่างลิงไฟนั่นเอง วิธีในการได้มาครับ จะขอพรจากเทพเจ้ามังกร rate ในการออกจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หรือว่า จี พี Spin จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะหาง่ายกว่าเทพทำลายล้างนิดนึงนะครับผมจะมีท่าโจมตีทั้งหมด สาม ท่า ท่าแรกนะครับผม อ่า จะเป็นการแปลงเป็นไฟแล้วพุ่งเข้าไปโจมตี ท่าที่สอง ใช้หางโจมตี ท่าโจมตีค่อนข้างที่จะเท่นะครับผม แล้วก็ท่าที่สามจะเป็นคาเมคาเมห้าพ่อลูกโกฮังกับโกคูนั่นเองนะ อ่ะนี่ก็คือในส่วนของเซนไคนะครับ ต่อมาจะเป็น Legendary นะครับผม Legendary จะเป็นท่าโจมตีนะครับ อันนี้ก็คือท่า Black Hole นะ ขอพรจากเทพเจ้ามังกรจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ จี พี Spin จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือว่าจะได้จาก Shelter Soul อันนี้น่าจะเป็นถ้ำนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีหลังนะครับผมถ้ำจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นลูกออฟแบบนี้นะ ต่อมาจะเป็น Light Soul นะครับโอ้มันก็คือท่าเอ่อ Big Bang Attack นั่นแหละนะครับผม ขอพรจากเทพเจ้ามังกร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จี พี Spin ศูนย์จุดหนึ่ง หรือว่า Shelter นะครับผมถ้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับจะเป็นระดับของ Epic โอ้ท่านี้เป็นท่าของโกจิต้านะครับทุกคนขอพรจากเทพเจ้ามังกรจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จี พี Spin ห้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ จากถ้ำ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมท่าต่อมาท่าอะไรไม่รู้นะครับผม ขอพรจากเทพเจ้ามังกร สิบเปอร์เซ็นต์ จี พี Spin สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอ่อจากถ้ำ สองจุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมท่าต่อมาโอ้ไอท่าไอเจ้าตัวหยุดเวลาทุกคนท่าตัวนี้นะครับผมจะได้จากเทพเจ้ามังกร หกเปอร์เซ็นต์ จี พี Spin หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ถ้ำอีก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะนี่คือในส่วนของระดับ Epic ต่อมาจะเป็นระดับของ Rare นะครับผมจะมีทั้งหมด สี่ ท่านะครับผมท่าตัวนี้จะได้จากเทพเจ้ามังกร สิบหกเปอร์เซ็นต์ จี พี Speed เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ำ เก้าเปอร์เซ็นต์ ท่าต่อมาทุกคนท่าตัวนี้เป็นท่าของยำฉานะครับผมได้จากเทพเจ้ามังกร สิบเปอร์เซ็นต์ จี พี Spin หกเปอร์เซ็นต์ ถ้ำ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้าตัวนี้จะเป็น passive นะครับผมของหน่วยรบกีนิวนะเมื่อเราใช้แล้วเอ่อมันจะบวก stat ที่ค่อนข้างแตกต่างกันกีนิวนะครับผมบวกคิ max สิบเปอร์เซ็นต์เอ่อบอลเตอร์ใช่ไหมบวก speed สิบเปอร์เซ็นต์จิเลนใช่หรือเปล่า บวกคิ power สิบเปอร์เซ็นต์ลีคุมบวกเอ่อสิบ strength นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ดิไม่ใช่ สิบ strength แล้วก็เอ่อกิลโดบวก stamina regen สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะได้มาจากเทพเจ้ามังกร สิบเปอร์เซ็นต์ จี พี Spin หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ่อถ้ำ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อมาจะเป็นท่าป้องกันนะครับผมได้จากเทพเจ้ามังกร สิบหกเปอร์เซ็นต์ จี พี Spin เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้ำอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ในระดับของ Uncommon ใช่ไหมอ๋อในระดับของ rare นะครับมาดูในส่วนของ Uncommon นะครับทุกคนตัวนี้จะเป็น Passive ล้วนๆเลยนะครับผมได้จากเทพเจ้ามังกร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จี พี Spin สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากถ้ำอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย rate drop จะเท่ากันหมดเลยนะครับผมนี่ก็คือ Dragon Soul ที่ถูกเพิ่มเข้ามา Dragon Soul คืออะไรมาดูกันที่ตรงนี้ครับ โอ้ภาษาอังกฤษล้วนๆเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวเนี้ยไปแปลใน Chat จี พี ที นะครับผม อ่ะ มาแปลใน Chat จี พี ที Dragon Soul ได้มายังไง อย่างแรกนะครับผมได้จากการขอพรเทพเจ้ามังกร เราจะได้ Dragon Soul โอกาสดีที่สุดน่าจะเป็นเอ่อเซนไคหรือว่า Legendary ขึ้นไปนะครับผมต่อมาเราจะสามารถหาได้จากการ spin ของ เอ็น พี ซี นะครับผมจ่าย สี่สิบ จี พี นั่นเอง ก็จะได้โอกาสดีเป็นอันดับ สอง ก็พวก Epic Uncommon Legendary อะไรประมาณนี้นะครับผมต่อมาก็คือ Shelter Soul ที่กระจายอยู่ทั่วแผนที่นะครับ จะรีเซ็ตทุกวันซึ่งโอกาสน้อยมากที่จะได้ของดีๆนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้กันว่าไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละสถานที่มัน drop ตรงไหนบ้างนะ เดี๋ยวไว้ค่อยไปหาข้อมูลทีหลังนะครับผมจะเก็บ soul ไว้ถาวรได้ยังไงอ๋อแสดงว่ามันไม่มีถาวรด้วยนะครับทุกคน ถ้าเราต้องการเก็บ Dragon Soul ไว้ถาวรแล้วก็สวมใส่หรือว่าถอดออกได้ตามที่ต้องการนะครับ เราต้องซื้อถาวรนะ ระดับเส้นไข่นะครับผมต้องใช้ หมื่น จี พี หรือว่า สองพัน Robux ระดับ Legendary ครับ หนึ่งพันห้าร้อย Robux หรือว่า เจ็ดพันห้าร้อย จี พี ระดับ Epic หนึ่งพัน Robux หรือว่า ห้าพัน จี พี ระดับ Rare หรือว่า ห้าร้อย Robux หรือว่า สองพันห้าร้อย จี พี ระดับ Uncommon สองร้อยห้าสิบ Robux หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี พี นะครับผม โอ้ ก็คือถ้าเราใส่แล้วถอดออกมันก็จะหายไปเลย ฉะนั้น อยากได้ถาวรต้องเสียเงินนะครับผม แล้วก็การหมุน spin ทำงานยังไงเมื่อเราหมุนไปแล้ว ห้า ครั้งสีทองจะปรากฏหรือเปล่าไม่รู้ ซึ่งไม่สนใจแม่งเดี๋ยวเอาไว้ไปสนใจในหน้างานนะครับผม วิธีการในการได้ Dragon Soul นั่นก็คือการขอพรจากเทพเจ้ามังกรใช่ไหม ซึ่งผมก็สะสมดราก้อนบอลครบมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัญเชิญแล้วก็ขอพรให้ทุกคนดูนะ ว่าผมเนี่ยจะได้อะไรมานะครับผม มาเลยเทพเจ้ามังกรกว่าจะสะสมครบนะครับผมต้อง on ตั้งเจ็ดวันไปทำ quest รายวัน แล้วก็ผมไม่ผมขี้เกียจที่จะไปวิ่งหาตามเวลาที่มันกำหนดนะทุกคน เพราะว่ามันไอ้นี่มากเลยอ่ะ มันอะไรวะ มันเสียเวลามากนะครับผมอ่ะ เราต้องขอพรเป็นอันแรกนะครับผม I wish for a dragon soul เดี๋ยวเราขอพรเจ้าตัวนี้ไป แล้วเราก็ลุ้นครับว่าเราจะได้อะไรมา โอ้ มันจะเป็นอย่างนี้นี่เองครับ โอ้ เราต้อง select ด้วยนะ โอ้ มันให้เราเลือกแค่อันเดียวเหรอ งั้นเลือกอันตรงกลางครับ อุ้ย อันตรงกลางเป็น โอ้ แต่อันนี้มันกากๆล้วนๆเลยอ่ะ อันตรงกลางเป็น อันตรงกลางเป็น สีเขียว What อันนี้ อันนี้ อันนี้ขอพรจากเทพเจ้ามังกร What the fuck bro <laughs> ทุกคน อันนี้ขอพรจากเทพเจ้ามังกรครับ เราได้ท่านี้มา ไอ้เหี้ย โคตรกากเลย ระดับแรระดับ Legendary หรือว่า Epic นี่น่าจะไม่ต้องพูดถึง น่าจะหายากมากๆครับ โอ้โห เจ็ดวันทุกคน เจ็ดวันผมได้แค่เนี้ย เนี่ย ก็ไม่สนใจนะครับผมขี้เกียจไปวิ่งไล่กับคนอื่น มันคนเล่นอะ เฮ้ย มันตกตรงนี้เหรอ ใช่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 มันตกตรงนี้ มันตกตรงนี้ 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 ฮึบ เย้ เอ้ย ตกต่อหน้าเลย ถือว่าโชคดีมากๆ แต่ก็ไม่โชคดีเท่าไหร่ เพราะว่าได้ระดับ epic มานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่เกาะไอ้นั่นครับ อ๋อ วาร์ปไปตรงนี้ อ๋อ ตรงไหนนี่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 ทุกคน อ๋อฮะ มันจะมี เอ็น พี ซี สองตัว เดี๋ยวมาดูกันที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม เอ็น พี ซี ตัวนี้จะเป็นการซื้อ Dragon Soul ถาวรเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้น่าจะไม่ใช่การสุ่มนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้จะเป็นการสุ่มไหม อ๋อ ไอ้เจ้าตัวนี้จะเป็นการซื้อท่าระดับถาวร เดี๋ยวเราขอเรียก Dragon Soul ว่าท่านะครับผม จะเป็นการซื้อท่าระดับถาวรสามารถมาซื้อตรงนี้ได้ ซึ่ง เราไม่สามารถที่จะ gift pass ได้นะครับผมต้องเก็บ Robux หรือว่าเก็บ จี พี ไว้ซื้อเอาเองนะ แล้วก็ถ้าเราจะต้องการสุ่มเราต้องมาสุ่มตรงนี้นะครับผม ใช่ไหมไม่รู้ เดี๋ยวผมจะใช้ สองร้อย จี พี ในการสุ่มดูนะครับ โอเค อ๋อ แล้วเราก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ครับทุกคน อ่า เราจะได้มาเป็นอย่างนี้ มันเป็นท่าที่ใช้แล้วทิ้งนะ อ๋อ โอเค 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 เดี๋ยวผมเหลืออีกเท่าไหร่วะ ผมเหลืออีก หนึ่งพันสามร้อย ใช่ไหม ผมจะซื้อมาอีกสิบละกัน Epic สอง อู้ ได้ระดับเซนไคมาด้วยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ได้ระดับเซนไคอย่าบอกนะ เฮ้ย ผมได้ร่างลิงไฟมาว่ะ แต่ก่อน แต่เดี๋ยวก่อน ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่า เดี๋ยวนะ ผมไม่รู้ว่า <laughs> คือผมไม่รู้ว่า ถ้าผมใช้ไปแล้วมันจะหายไปหรือเปล่า เอามาอีกสิบครับ โอเค ได้ระดับ epic มา โอ้โห เกลือครับ แล้วก็ไม่พอแล้วนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย เราได้ท่าลิงไฟมาว่ะ เออเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นท่านี้ไหม Display โอเค แล้วยังไงอ่ะทุกคน เราใช้แล้วยังไงเอ่ย อืม อันนี้มันคืออะไรไม่รู้ว่ะทุกคน อ๋อ โอเค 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 ผมเข้าใจแล้ว มัน มันเป็นการโชว์นะครับผมว่าเราได้อะไรนะ ซึ่งถ้าเราต้องการใช้อันนั้นนะทุกคน เราต้องกด เอ่อ กินเจ้าตัวนี้นะครับผม เมื่อเรากินไปแล้ว ไอ้ Dragon Soul ที่เรามีอยู่เนี่ยจะหายไปนะครับผม ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยเราสุ่มจากตัวเนี้ยอัตราในการออกมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็ได้มาเสียดายมากที่ผมไม่ได้เทพแห่งการทำลายล้างมานะครับผมถ้ามีโอกาสผมจะเก็บ จี พี ไว้แล้วก็มาสุ่มอีกรอบนะครับผมถือว่าโชคดีมากๆเลย คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ละกันนะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวไปตอบนะ เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยสำหรับการอ่านแพทนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย แล้วก็ผมน่าจะไม่ได้มาเล่นบ่อยๆแล้วนะครับทุกคน เพราะว่ายิ่งเล่นไปผมก็คือมันไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะมาเล่นเท่าไหร่นะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย